เฮ้ยไม่เจ็บเลยทุกคน มันเย็นอย่างเดียวอะ
YuRiukuri。
สวัสดีค่ะพบกับยูริอูคูริกันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะยูริจะมา vlog ให้ดูกันกรุบกรุบกริบกริบนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้คลินิกเริ่มเปิดกันแล้วใช่ไหมล่ะก็ได้เวลาที่จะต้องเสริมสวย และยูริก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวได้เวลาจะต้องไปเลเซอร์ขนรักแร้แล้ว เพราะว่าขนรักแร้ฉันเริ่มจะขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ยูริก็เคยเลเซอร์ขนรักแร้มาก่อน ก็จะต้องแบบ cover ปีละครั้งเพื่อไม่ให้ขนมันขึ้นมาอะไรประมาณนี้เนาะเผอิญเมื่อกี่วันก่อนนะยูริเลื่อนไปเจอ นี่โพสต์นี้เลยนะคะเขาบอกว่าเลเซอร์ขนรักแร้ฟรีที่กังนัมคลินิกเพียงแค่ add ไลน์ไปเท่านั้น แล้วก็เฮ้ยจริงหรอฟรีหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเราพูดถึงการเลเซอร์ขนนะคะ ต้องยกให้ที่กังนัมคลินิกเท่านั้นเลย เพราะว่าที่เนี่ยเขาปังเรื่องนี้มากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันว่าจะฟรีจริงตามที่เขาเคลมหรือเปล่าเนอะซึ่งยูริเองนะคะ ก็ได้ add ไลน์ที่กังนัมคลินิกแล้วเรียบร้อยนะพอ add ไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแจ้งมาเลยนะคะ ว่าโปรโมชั่นทำฟรีนี้นะคะสำหรับลูกค้าใหม่เท่านั้นที่ไม่เคยใช้บริการที่กังนัมคลินิกเลย จะได้บริการเลเซอร์ขนรักแร้ฟรีไปเลยทันทีนะคะโหง่ายมากแล้วเขาก็จะแจ้งมานะคะแอดมินก็จะส่งมาให้เลยนะคะ ว่ามีสาขาที่ไหนบ้าง ซึ่งเขามีเป็นสิบสาขาเลยนะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตามนี้นะคะยูริอ่ะก็เลือกทำเป็นที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเพราะว่าใกล้บ้านยูริที่สุดนะคะ แล้วก็จองไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นวันนี้นะคะ ก็ใกล้ถึงเวลานัดแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงนะคะ แล้วไปถึงเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่า แล้วทำฟรีจริงไหมอะไรประมาณนี้เนาะไปไปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย ปิ้งมาถึงแล้วนะทุกคน แล้วก็กียูริไปลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่อยากจะมาเลเซอร์รักแร้ฟรีนะคะ ง่ายมากต้อง booking ก่อนอย่างที่บอกนะคะ add ไลน์ไปแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จก็คือรอคิวทำได้เลยเนาะห้าม walk in นะคะ walk in มาจะไม่มีคิวให้ทำเนาะแล้วก็กียูริไปถามพี่พนักงานมานะคะ ว่าที่นี่ใช้ตัวเลเซอร์ตัวไหนนะคะเขาก็ให้นี่ไปเลย สมุดนะคะ ว่าเนี่ยเขาใช้เป็นแบบเทคโนโลยีเป็น Long Plus เอ็น ดี yag Laser นะคะ เป็นเครื่องที่นำเข้ามาจากประเทศอิตาลีเลย คือเป็นเครื่องที่ดีมากทุกคนเดี๋ยวจะให้ดู นี่ก็คือเครื่องตัวนี้เลยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้คือมูลค่าเครื่องตัวนี้คือ the best มากนะทุกคนเห็นปะสองล้านห้าคือโอ้ยคือมันเป็นเครื่องที่ดีมากนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเห็นผลจริงๆ แล้วก็ยิงได้ลึกที่สุดนะคะ นี่เขามีเปรียบเทียบให้ดูว่า ไอ พี แอล ยิงได้ระดับตื้นๆ ผิวๆ แบบนี้ ถ้าเป็นตัว Long Plus เอ็น ดี yag เนี่ยก็คือลึกที่สุดเลยนะคะ นี่เขาก็จะเปรียบเทียบให้ดูเห็นปะซึ่งถ้าใครเคยทำ ไอ พี แอล มาก่อนนะบอกเลยว่ามันเห็นผลช้าเราต้องทำหลายครั้ง แล้วบางคนเนี่ยทำแล้วเนี่ยเกิดขนคุด เพราะว่ามันแบบยิงได้แค่ตื้นๆนะ ดังนั้นเนี่ยยูริว่าทางที่ดีนะคะ ควรจะศึกษาเครื่อง แล้วก็เลือกเครื่องที่ได้มาตรฐานจะได้ไม่ต้องแบบซื้อคอนแล้วก็แบบเฮ้ยเมื่อไหร่ขนจะหมดสักทีนะ ถ้าเป็นแบบตัว Long Plus เอ็น ดี ก็คือจะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ เพราะมันลงได้ลึก มากๆนะคะ และนอกจากที่เขาจะยิงได้ลึกแล้วก็ช่วยเรื่องการกระจับขนแล้วด้วยนะคะ เห็นปะเขาบอกว่าสามารถปรับสีผิวให้กระจ่างใสได้ แล้วก็จะกระชับรูขุมขนด้วย ดังนั้นเนี่ยเหมาะกับคนที่ไม่เคยทำขนรักแร้มาก่อน หรือว่าเคยทำแล้วแล้วไม่เห็นผลเรื่องขน แล้วก็รักแร้ดูไม่กระจ่างใสหรือว่ามีขนคุดหนังไก่อ่ะ คือเครื่องตัวนี้จะเหมาะมากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องที่ยูริแบบศึกษามาแล้วว่าเออมันดีจริงๆ แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าครั้งแรกนะคะ ใครไม่เคยใช้บริการจะทำฟรีไปเลย แล้วก็สำหรับขนบริเวณรักแร้นะคะ ครั้งต่อไปเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือแบบเฮ้ยราคาดีมาก นี่สองแขนเลยนะทุกคน แล้วมูลค่าเครื่องคือแบบ the ปังอ่ะ the best มาก แต่ว่ามูลค่าคอร์สคือแบบเอ้ย น่ารัก lovely มากเลยอ่ะ คือโอเคต่อครั้งราคาเท่านี้นะคะ แล้วก็ยังมีการกำจัดขนส่วนอื่นๆ ราคาตามนี้เลยถือว่าแบบโอเคเลยนะ ราคาต่อครั้งอย่างเนี้ย เป็นหนวดคิ้วอะไรอย่างเงี้ยแค่สามเก้าเก้าแค่นั้นเองอ่ะ เออ แล้วก็หน้าก็คือเก้าเก้าเก้าคือแบบเอ้ยราคาดีเห็นปะ ราคา love มาก และจากประสบการณ์ของยูรินะคะ ที่ลองเลเซอร์กำจัดขนมาอย่างโชกโชน ไม่ว่าจะเป็นพวก ไอ พี แอล ไดโอดนะคะ ตัว yag เนี่ย คือ yag เป็นอะไรที่ the best ที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าใครเคยไปลองพวก ไอ พี แอล อ่ะจะบอกเลยว่าทำแบบหลายครั้งมากกว่าจะเห็นผล แล้วคือยูริเคยทำแล้วมันเกิดขนคุดทุกคนมันไม่ happy ดังนั้นเนี่ยการที่ใครจะเลือกทำเลเซอร์กำจัดขนทั้งทีอ่ะ เลือกที่เลเซอร์ที่ดีที่สุดไปเลยดีกว่า เราจะได้แบบเสียเวลาทีเดียวเจ็บตัวทีเดียวไม่ใช่แบบเออไปซื้อคอร์สแล้วมันแบบผลไม่ดีขึ้นไม่หายไม่เห็นผล และอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยเขาใช้เครื่องนำเข้าจากอิตาลีใช่ปะแล้วก็เท่าที่ดูข้อมูลนะคะ ก็คือมันจะเป็นเหมือน three in one เลยนะ ได้ทั้งกำจัดขน กระชับรูขุมขนทำให้ผิวกระจ่างใส คือเป็นเครื่องที่ love แล้วก็ปังมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเออ ไหนๆก็จะลองแล้วนะคะ ก็ต้องลองตัวนี้ถึงจะ work โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็นั่งรอคิวสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องทำกันเลยดีกว่าค่ะ นี่แล้วก็ระหว่างรอนะเขามีแบบให้หยิบกินฟรีได้เลยทุกคน มีทั้งโยเกิร์ต นมเปรี้ยว น้ำเปล่านะคะ ก็อยู่รีขอน้ำเปล่าสักขวดหนึ่งแล้วกันเนาะ อึช นี่ นี่นะคะ ตอนนี้ก็มาทำแล้วนะคะ เขาก็จะมีการโกนขนให้นะ สำหรับคนที่ไม่ได้โกนมานะคะ ไม่ต้องห่วงเลย เขาจะโกนขนให้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ ก็จะมีการเป่าลมเย็นให้ด้วย พร้อมกับเครื่องเลเซอร์ เฮ้ย ไม่เจ็บเลยทุกคน มันเย็นอย่างเดียวอะ จริงๆ ไม่เจ็บเลยค่ะ เขาจะมีการเป่าลมเย็นนะใครกลัวเจ็บก็คือแบบไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือแบบโคตรสดแล้วก็แบบเฮ้ยนอนชิลมาก เป็นเครื่องที่สบายมาก แล้วก็เครื่องตัวเนี้ยทำได้หลายส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบหน้า รักแร้ตามตัวหรือว่าบราซิเลียนก็ได้ ใครกลัวเจ็บคือไม่ต้องกลัวเลย คือมันจะอุ่นๆนะ แล้วก็ตอนเขาเป่าลมเย็นไปด้วยก็คือมันเย็นน่ะ มันเย็นมันก็จะไม่เจ็บเลยนะคะ เร็วมากทุกคนเห็นปะ นี่เห็นปะทำเสร็จแล้วใสขึ้นเลย คือเรียเป็นคนเลเซอร์ขนรักแร้อยู่แล้ว แต่ต้องมา maintain ปีละครั้งเพื่อให้แบบมันเรียบเนียนตลอดเวลานะคะ อืม มาต่ออีกข้าง ทำเสร็จก็จะมีทาตัวแก้แพ้แก้ระคายเคืองนะคะ นี่ ไม่แดงเลยทุกคน มีนิดนึง คือขนาดว่าผิวลีแดงง่ายนะ ดูดิ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใสกิ๊กเลย เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วไวมาก ทำเสร็จแล้วทุกคนคือไวมากนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาที คือรวดเร็วมาก วิธีการเตรียมตัวคือไม่ต้องเตรียมอะไรเลยทุกคน ก็คือไม่ต้องทาครีม ไม่ต้องทาโรลออน ไม่ต้องทาอะไรมานะคะ แล้วก็จะโกนขนเองก็ได้ หรือไม่โกนก็ได้ แนะนำว่าไม่ต้องโกนเลยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็โกนให้นะคะ แล้วก็ตอนทำก็นอนชิวๆสบายๆ ไม่เจ็บเลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ยูริเนี่ยมีการถามเขาว่า เออ ถ้าคนที่ไม่เคยทำกำจัดขนมาเลย ขนหนาขนแข็งเนี่ยต้องใช้ระยะเวลากี่ครั้งถึงจะเห็นผลนะคะ เขาบอกว่าจริงๆประมาณ ห้า ครั้งขึ้นไปก็คือขนแบบบางจะแทบแบบจะต้องแบบเว้นนานๆกว่าจะต้องทำทีแล้ว แต่ถ้าจะเอาหายขาดเลยก็ประมาณ สิบ กว่าครั้งนะคะ ก็จะแบบหายไปเลย แล้วก็อาจจะมา cover แบบ สอง ปีครั้ง หนึ่ง ปีครั้งเหมือนยูรินะคะ ก็คือทำแล้วแบบไม่มีอาการแดงเลยทุกคน คือแบบใสมาก ปังมากนะคะ ดีมากเลย แล้วก็ที่นี่คือแบบเฮ้ยทำฟรีจริงๆ ไม่มีอะไรเลย แค่แบบเราจองลงทะเบียนทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สามารถหยิบเครื่องดื่ม อย่างที่เห็นตอนแรกก่อนเข้าห้องก็คือสามารถหยิบเครื่องดื่มมากินระหว่างรอหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่มีขายคอร์สเลย ทำเสร็จก็คือเรานั่งพักตากอากาศ ก็คือตัดสินใจก่อนได้นะ ใครที่ไม่เคยทำเลยนะคะ มาลองทำดูว่าเออเราชอบไหม กลับไปบ้านแล้วมีอาการแพ้หรือแดงหรืออะไรไหม ใช้เวลาคิดทบทวนนิดนึง หลังจากนี้ประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์เนี่ยขนมันจะเริ่มหลุดออกมานะคะ พอมันหลุดออกมาแล้วเนี่ยก็ลองดูว่ารอบในการเกิดขนใหม่ของเราเนี่ยมันช้าแค่ไหน และคุณจะรู้ว่าแบบเฮ้ยเครื่องตัวนี้มันเจ๋งจริงๆ คือแบบตั้งแต่ครั้งแรกขนมันจะบางลงเลยนะคะ แล้วก็ไปตัดสินใจอีกทีนะว่าเอออยากทำต่อหรือเปล่า อืม ที่นี่ดีมากก็คือจะแบบทำเสร็จกลับบ้านได้เลย เขาจะไม่ยัดเยียดคอร์สใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็แนะนำว่าจองคิวนะคะ จองคิว add ไลน์กังนัมคลินิกนะคะ แล้วก็จะได้มาทำฟรีไปเลยครั้งแรกแบบยูรินะคะ เฮ้ยชอบมากจริงๆนะคะ ก็เชิญชวนให้มากันเนาะ แล้วก็อีกอย่างนะให้รีบจองคิวนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าโปรโมชั่นทำรักแร้ฟรีอันเนี้ยเขาจะมีไปถึงเมื่อไหร่ จะหมดเมื่อไหร่เนาะ ดังนั้นเนี่ยใครเห็นคลิปนี้ของยูรินะคะ รีบ add ไลน์กังนัมคลินิกนะคะ เลือกสาขาจอง book วันแล้วมาลองทำฟรีกันได้เลยนะคะ อันนี้คือแบบเฮ้ยชอบมาก ครั้งแรกประทับใจไม่เจ็บไม่แสบไม่ร้อนนะคะ ก็ คิดว่าครั้งต่อๆไปเนี่ยอย่างยูริเนี่ยมันแค่ maintain แค่ปีครั้งสองปีครั้งก็ซื้อเป็นรายครั้งก็ได้ หรือใครแบบว่าลองสักครั้งสองครั้งแล้วติดใจซื้อเป็นคอร์สจะถูกกว่านะคะ ก็แนะนำกันเนาะแล้วก็ที่นี่นะคะ นอกจากจากบริการพวกเลเซอร์กำจัดขนแล้วเขาก็มีพวกบริการพวกโบท็อกฟิลเลอร์ทรีทเมนต์คือเป็นแบบคลินิกแบบสไตล์เกาหลีเลยอะทุกคนก็คือลองมาใช้บริการครั้งแรกก่อน แล้วหลังจากนั้นอยากทำอะไรต่อก็คือลองเลยนะคะ คิดว่ายูริเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้มาทำอื่นๆที่นี่อีกครั้งต่อไปนะคะ ก็ไว้จะมาแชร์อีกนะคะ ถ้าได้มาทำกันนะคะสำหรับวันนี้นะยูริคงต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ กับรักแร้ที่กระจ่างใสเหมือนเดิม ชอบมากนะคะ ไม่แดงเลยอ่ะ เฮ้ย happy เพราะยูริเป็นคนผิวแดงง่ายนะคะ เออ เนาะอย่าลืมมานะ ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันต่อไปจ้า บ๊ายบาย
อะนออย่าลืมนะคะทุกคน กดติดตาม subscribe ช่อง YouTube YuRiukuri ตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ตรงนี้เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของยูริกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะ จุ๊บจุ๊บ